มี SSR นะครับ รอบที่ 80 จะเป็นตัวอะไร ปึ๊บ
ごきげん。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นวิดีโอ กดกาชาตัวละครใหม่นะครับผมวันนี้ผมเล่นมา น่าจะเข้าสัปดาห์ที่ 3 แล้วเนาะก็ตัวกาชาในรอบนี้นะครับ ที่วนมาถึงก็จะเป็นตู้ Selected นะครับกาชาตัว Kasumi นั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูความสามารถของ Kasumi กันก่อนนะครับว่าทำอะไรกันได้ passive ของ Kasumi นะครับก็พอ เข้ามาแล้วนะครับตัว Kasumi เนี่ยจะได้ cri damage เพิ่มขึ้น 55% นะครับแล้วก็ เธอจะขโมย ความสามารถอมตะกับเกราะของศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายของเธอนะครับก็โจมตีเป็นแนวแถวแนวนอนนะครับ1แถวแล้วก็ สละเลือดตัวเอง 40% นะครับเพิ่ม cri rate 60% นั่นเองนะครับผม ส่วนท่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็ตีเป้าเดี่ยว damage 162% นะครับส่วนตีปกติก็ 105% นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามากดกันเลยนะครับวันนี้ผม ว่าเป้าหมายก็คือจะกดให้ได้พอทำ5ดาวนะครับไม่รู้ว่าจะ ได้พอไหมเนาะก็มี ตั๋วอยู่ทั้งหมด15ใบแล้วก็มีเพชรอยู่ 30,000 เม็ดนะครับผมที่จะกดภายในวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากการกด10หมุนแรกก่อน จะได้ SSR เลยไหม ไม่ได้ SSR นะครับรอบแรกก็กดรอบต่อไปจะการันตีตัว
メイドの渾身マ
SSR 1 ตัวนะครับในตู้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตู้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับผมในตู้นี้นะครับตัว SSR จะมี Kasumi มีเฮอร์ซี่มีมิยุกิแล้วก็มีวิเวียนนะครับผม ก็ตัว Kasumi เนี่ยจะ rate up เพิ่มโอกาสออก 40% เนาะอ่ะกดรอบถัดมานะครับก็จะการันตี SSR 1 ตัวแล้วนะครับจากในตู้ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน
いらっしゃいませ。
60 ใบละหมุนได้อีก 6 ครั้งนะครับ60 หมุนก็น่าจะพอการันตีตัว Kasumi แน่ๆ1ตัวนะครับแต่เดี๋ยวหมุน 20 ก่อนรอบ 20 เนี่ยจะได้ SSR 1 ตัวนะครับจะดูว่าออก Kasumi หรือเปล่านะครับ มาแล้วนะครับ SSR จะเป็นตัวอะไร
デモンディスポ、召喚に応じましたわ。
ตัว SR รอบนี้ผมได้ไดมอนด์นะครับตัวนี้ผมยังไม่มีเหมือนกัน
あなたが私のご主人となるお方ですね。
ก็โอเคเลยนะครับตัวนี้สาย heal SR อีกตัวพอล่า ได้เฮอร์ซี่นะครับ
リーゼ・ヘルジナ、召喚に応じる。この刃は
หลุด rate ไม่ได้ Kasumi นะครับแต่เดี๋ยวลุ้นอีกทีเผื่อมีตัวอื่นอีก
あなたを邪魔するすべてのものを排除する。私の仕事が。
เฮอร์ซี่นี่ก็ใช้ได้นะครับ
ごきげん。
เอาเฮอร์ซี่ 2 ตัว
リーゼフルジの召喚に応じる。この刃は
โอ
あなたを邪魔するすべてのものを排除する。
้ก็โอเคออกซ้ำมาก็ดี ตอนนี้เฮอร์ซี่ผมก็ยังไม่มีนะ
私の仕事が
แต่ออกมา 2ตัวเลย
あなたの役に立つなら嬉しい。
มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โห ได้เยอะเลยนะครับ รอบนี้ก็ SR 4 ตัว SSR 2 ตัวนะครับ โอ้โห เยอะเลย แต่หลุด rate นะ น่าเสียดาย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรากดกันต่อหา Kasumi เนาะ อีก 50 หมุน แล้วก็จะครบ 70 หมุนนะครับ การันตี Kasumi นั่นเอง เดี๋ยวเรามากดกันต่อเลย มี SSR ไหม เอ้ย ได้ SSR อีกรอบไหม รอบที่ 30 หมุนรอบนี้ หลุดเรทอีกไหม
ご機嫌。
ไอ้ได้ Kasumi แล้วนะครับ ตัวแรก
東光一族の後継者、霞は
โอเค คุ้มแล้วคุ้มแล้ว 30 หมุนได้
全力で殿下の安全をお守りします。
Kasumi แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมต้องหาอีก Kasumi อีก
なお、この妙法村正は
3 ตัวนะครับผมโอเค
少々血を吸いすぎていますので。
อีก 3 ตัวเพื่อการันตี 5 ดาวนะครับ กดกันต่อกดกันต่อ หมุนที่ 40 นะครับอันนี้ โอเคก็ใช้ได้ SR 3 ตัวนะครับ ไม่เกลือสักเท่าไหร่ หมุนที่ 50 แล้วเนาะ ได้ diamond 2 ตัวนะครับ รอบนี้ เหลืออีก 20 หมุนนะครับ หมุนที่ 60 โอ้เต็มเลย
や。
โอเค ก็ได้ SR มาอีก 3 ตัวนะครับ รอบที่ 70 นะครับ ดูกันว่าจะได้ Kasumi อีกไหมนะครับผม การันตี อันนี้น่าจะการันตี Kasumi แล้วนะครับ หมุนที่ 70 การันตี
代々続く
Kasumi แล้วนะครับ
東光一族の。
ผม 70 หมุนได้ Kasumi มา 2 ตัวนะครับผมก็เดี๋ยวเรากดกันอีกสักหน่อยแล้วกัน 80 หมุน Kasumi นะครับ รอบนี้กดรอบที่ 80 จะได้ไหม SSR เรามาลุ้นกัน มี SSR นะครับ รอบที่ 80 จะเป็นตัวอะไรปึ๊บ
ごきげん。
โอ้โห ได้มิยุกินะครับ
私は
โอเค โอเค
不死鳥財団の
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
座がみゆき。良い取引関係を結べること。
จะมีอีกตัวไหมครับ จะมีอีกไหม
ね。
จะมีอีกไหม
よ。不ね。こん。
หมดแล้วนะครับ ก็ 80 หมุน เราได้เฮอร์ซี่มา 2 ตัวเนาะ ตอนที่ 20 แล้วก็ตอนที่ 30 ก็ได้ Kasumi แล้วก็ได้ Kasumi อีกตัวตอน 70 หมุนนะครับ แล้วก็ 80 หมุนก็ได้มิยุกินะครับผม ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ได้ SSR มา 5 ตัว 80 หมุนเนาะ ก็ใช้ได้เลย Kasumi ตอน 4 ดาวนะครับ ถ้าไม่ตายใช่ไหม Deadly Curse ถ้าไม่ตายของ Kasumi นะครับ จะแรงขึ้นอีก 65% นะครับ แล้วก็บวก Max HP 20% บวก Stat Max HP 20% นะครับผม แล้วก็ตอน 5 ดาวเนี่ย จะเพิ่ม damage 11% 3 รอบนะ 3 turn ตามจำนวน buff ที่ขโมยมานะครับผมก็ โอ้ใช้ได้เลยนะ ปกติตอนขโมย buff เนี่ย นางจะไม่ได้เพิ่ม Attack นะครับผม แต่พอ 5 ดาวเนี่ย จะได้เพิ่ม Attack ตามจำนวน buff ที่ขโมยมาเนาะ แล้วก็ เพิ่ม stat Attack 20%นะครับผม ส่วนถ้าทำ6ดาวได้เนี่ย ก็จะเสีย จะมีเพิ่ม สละเลือดอีก 5%นะครับ เพิ่ม crit rate 25%นั่นเอง แล้วก็เพิ่มโอกาสใช้ท่า 2 ท่าพิเศษเนี่ยอีก 15%นะครับ ก็ถ้าทำ6ดาวได้เนี่ย จะโหดพอสมควรเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาละครับ วันนี้ผม sumzgamer ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ